อ้าวจับแหแล้วก็น่าไม่น่าจะเหลือแล้วครับใส่แล้วหนึ่งเฮ้อใส่แล้วครับโอ้โหภาพสวยๆโอ้โหนี่ อ้าวบรรยากาศหว่านแหที่บ้านทับช้างหนองระแวงโคราชนี่ครับแหแรกลงไปแล้วครับรอดูครับจะดึงสนั่นหวั่นไหวแน่ๆเลยครับเพราะว่ารู้รู้สึกว่าปลานิลน่าจะเยอะครับพี่น้องครับ เอามาชมกันเลยครับแหแรกกราบสวัสดีแมวบางโปนจุงกะครุบเคลียครับนี่แหฟังครับดูครับดูครับฟังนี้ครับ สนั่นแน่ครับพี่น้องรอดูแหแรกครับแหแรกกำลังจะดึงเลยครับ บางคนเขาดึงเลยโอ้โหดูไพรคนนี้ครับ ใครครับดูข้างหลังนี่คล้ายๆใครกู โอ้โหดูนี่เจ้าโบ๊ทครับทีมงาน ต่อยอดฟาร์มครับนี่ครับ รอดูรอดูเหฟังนะเหฟังนี่เหฟังครับ ผมว่าเต็มโอ้โหดูดูดูจากนั้นดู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 เต็มไหมเต็มไม่เต็มเออแต่ละคนพี่น้องเอ้ยไม่ต้องห่วงนี่โอ้โหดูนี่นู่นเจ้านู้นดึงขึ้นอู้ ดูเจ้าโบ๊ทเจ้าโบ๊ทเจ้าโบ๊ทเป็นไงเจ้าโบ๊ทดึงหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วปลาอะไรดูดิโอ้โหติดพี่น้องเอ้ยผมว่าติด ติดเรียงเรียงเลยเลยเลยพี่น้องอู้ไม่ต้องห่วงว่าดูแล้วไม่ต้องห่วงหรอกโอ้โหรอชมเลยเฮ้อดูเจ้านี้ดึงขึ้นมาเรียบร้อยนี่นี่เฮ้อนี่ นี่ดูดูเจ้าโบ๊ท ดูเจ้าโบ๊ทเจ้าโบ๊ทโอ้เอาดูเหฟังดูเหฟังเนี่ยอ่าดูเหฟังนิดนึงก็ได้ครับ นี่ดูบนเรือนี่โอ้โหเต็มเผาเลยโอ้โหเต็มเผาเลยโอ้แต่ละคนแต่ละคน แต่ละคนโอ้โห ดูดูแหนั่นครับ โอ้เต็มเผาเลยแต่ละคนแห โอ้โหปลาเยอะครับเขาบอกเลยครับดูดูดูเอาแหเขียวนะแหเขียวนะดึงแล้วดึงแล้วโอ้โห โอ้เออดูเจ้าโบ๊ทโอ้โหโบ๊ท เฮ้ยโบ๊ทเต็มแหแล้วโอ้โหยังก็เต็มเหมือนกันโอ้โห โอ้โหทำไมมันเต็มรายการนี้ครับพี่น้องครับ โอ้โหแต่ละคนดูครับเต็มไปหมดเลยบัตรเจ็ดร้อยครับย้ำเลยครับแต่ว่าปลานี่สุดยอดครับ นี่ครับดูจอนี้ไม่ยังไม่หมดโอ้นี่แหติดกันครับ ตอนข้างๆก็ธรรมดาครับเก็บไม้เก็บอะไรกันก่อนครับพี่น้องเอาเอาดูใกล้ๆผมนี่ดูใกล้ๆผมนี่เอาเอานี่โอ้โหตะเพียนตะเพียนนินโอ้โห เต็มเฮ้ยทั้งไม้ทั้งโอ้โหทั้งไม้ทั้งปลา
ถึงว่าใครไม่อยากเอาปลากลับก็มีแผงรับซื้อเด้อทั้งขาง
นี่ครับ นี่ครับ ดีดูครับแต่ละคนนี่เอาให้ดูข้างในลึกๆครับให้ดูข้างในลึกๆครับ ดูข้างในลึกๆครับพี่น้อง
ไม่ค่า
เป็นไงเออนี่ภาพนี่เอาภาพโอ้โหสวยงามครับ นี่โอ้แต่ละคนก้มหน้าก้มตาแล้วครับผมดูนี่ปลาเลยโอ้โหปลาอะไรแบบนั้นครับปลากระโห้น้อย อืมเอาดูแหนี่ก่อนดูแหนี่ก่อนครับเป็นไงแหข้างหน้าผมนี่ มีแน่ ถ้าปลาเยอะขนาดนี้มีแน่ๆครับน้อง มีแน่ๆมีแน่ๆ เอาดึงเลยครับดึง ดึงมีแน่เลยเออหลายตัวเลยโอ้โหทั้งปลาทั้งขวดโอ้ สารพัดเลยครับโอ้โหแหสีน้ำเงินนั้นยังไม่เสร็จเลยครับน้อง โอ้ดูเจ้าของครับ ดูเอามาดูใกล้ๆผมนี่ตรงนี้เอามาตรงนี้เลยปลาหูปลานิลใสงามๆครับหลายตัวเลยปลานิล นี่เอานี่อีกโอ้เอาโอ้โหทั้งปลานิลทั้งลูกตาลทั้งอะไรสารพัดมาเลยโอ้โหปนไอ้เนี้ยโอ้โหปลานิลใสใหญ่ครับปลานิลโอ้ปลานิลใสสวยครับผม เออเอา เดี๋ยวโอ้โหดูคนพี่น้องนี่มหากรรมหว่านแหคนโอ้โห เอามันมันคนครับเดี๋ยวต่อไปต่อไปเดี๋ยวไปอ่าเดินมาถึงนี่ต่อแล้วครับผมผมก็จะเดินไปเรื่อยๆครับจวดนี่ นี่ก็มีภาพบรรยากาศหว่านแหกันอย่างนี้ครับผม เดินไปทั่วๆโอ้โหนี่ฟังก็ต้องทำใจเลยครับเพราะนี่ครับ มีต้นนี้อยู่ครับดูก็ใหญ่เริ่มเทิมเลยต้นตาลครับนี่ นี่ครับต้นตาลครับ ก็จะลำบากนิดนึงครับเสียนแหนี่เสียนแหฟังก็จะลำบากนิดนึงครับต้องเก็บไม้เก็บลูกตาลออกให้หมดก่อนครับ เอาหนึ่งสองสามจวดโอ้โห เออหาชมไม่มีครับหว่านแหแบบนี้หาชมยากครับผม ต้องมีวิทยายุทธจริงๆถึงมาหาหว่านแหแบบนี้ได้ครับพี่น้องครับสุดยอดเออดูปลาอะไรดูครับนี่ยาวๆแบบนี้ครับโอ้นี่ปลาอะไรดูดิ ไม่รู้ปลาอะไรครับผม ปลานวลจันทร์มั้งครับยาวๆเงี้ยน่าจะเป็นนวลจันทร์ครับ นี่ใส่ไม่เกินห้าขีดแล้วครับห้าหกขีดแค่นั้นแหละครับผมใส่ขนาดนี้ครับ อ๋อดึงขึ้นแล้วครับ slow motion ดึงขึ้นแล้วครับพี่น้อง อ๋อดึงขึ้นกันแล้ว อืม อ่าดึงขึ้นแล้วครับ อ่าโอ้โหดูทางนู้นดึงขึ้นโอ้โหโอ้โห เรียบร้อยโอ้โห เจ้ามั่นพอเองนึกว่าไข่โอ้ยทีมงานเดียวกันนี่เองเออลืมมองใส่หมวกแล้วจำไม่ได้เลย คนนี้หมานตลอดครับคนนี้น้องชายครับจากกระโทกนี่ เจ้ามั่นครับผมทีมงาน บรรเจิดเขาใหญ่เองครับคนนี้ทีมงานเดียวกันนี่ครับผมนี่นี่โห หลายตัวเลยโอ้โห โอ้โหเป็นสิบเลยครับเจ้านี้ คนนี้เป็นสิบเลยโอ้ยพี่น้องเออสะจนาบสนอมเมนสนอมสนอมสนอมเออสนอมจนาบเมนให้แรง เออเน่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 เยี่ยมสุดยอดเลยครับผม เออนี่โล เอฟ ซี ผมเยอะด้วยในนี่นี่โอ้เยอะเลยแหละครับผมเดินไปตรงไหนก็เต็มแล้วครับ มีแต่พวกกันเองครับพี่น้องเหมือนเพื่อนเพื่อน เหมือนเพื่อนพี่น้องกันนี่เลยครับเพื่อนฝูงกันนี่ครับผมเยอะแยะนี่ครับ เราก็รู้เราก็รู้จักกันหมดแล้วครับผมเพราะเราก็อยู่กับสายเหด้วยกันครับผม โอ้จื้อไม่ใช่ใครหรอกครับเจ้าตอกครับ เออนึกว่าใครเห็นเวียงเหนี่จำได้เลยดูชุดเขาวันนี้เปลี่ยนชุดอะไรดู เออผมเห็นเหยืนอยู่กับโอ้ติดกับไปช่วยไหลอีกโอ้สุดยอดเลย เนี่ยอยู่ข้างหน้าไปช่วยไหลแต่ไกลนิดนึงพี่น้อง เราซูมมากก็ไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ยเอา เอาใกล้ๆตรงนี้ให้ดูพี่น้องเอา ซูมมากเดี๋ยวพี่น้องก็จะดูยากครับตาจะลายจวดสวยงามใจเปรียดเออใบลอยชนะ นี่ครับผม ดูนี่ก็ใช้เรือครับถนัดมากเลย ส่วนมากบุรีรัมย์ก็ใช้แต่เรือครับผม แถวโคราชเรานี่ก็ใช้แต่แพครับผมโอ้ก็เป็นอย่างนี้ครับผมโอ้โหเสเหแดงนั่นเหแดงก็แพลงฤทธิ์อีกแล้วครับผมโอ้ได้หลายตัว นี่ครับโอ้เหดำนี่ก็ได้ชุดดำนี่จากใครต่อใครด้วยบางทีผมใส่หมวกจำหน้าไม่ได้ครับ แต่ถ้าถอดหมวกออกก็จำหน้าจะเอละหมดนะครับผม เอามาดูเหนี่ครับผม มีจงมันครับผมเออตั้งท่าอย่างดีเลยจวดใจเปรียดเออสนามจนาบเออเน่ เออเอา ก็ไอ้มันมันต่อไปเดี๋ยวผมเดินไปต่อครับโอ้โหปลดปลาปลดปลานี่ครับบรรยากาศเขาโอ้สุดยอดมากๆเลยสวยงามครับหาอยู่หากินอย่างนี้ครับผมดูหน้าใครดูหน้าตาแต่ละคนครับผมรู้ใครต่อใครครับผมนี่ เอาเอาเดี๋ยวมันๆครับเดี๋ยวผมไปทางนู้นต่อครับพี่น้อง <laughs> ผมเดินมาถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับพี่น้องโอ้โห นี่หนูน้อยนี่ก็ตามพ่อมาก็มาตามนี่เอ้ยปลาดินระวังมือทิ่มมือนะเออนี่ได้หลายยัง นั่นได้หลายแล้ว นี่ครับผม นี่โอ้โหแน่น เหฟังนี่แน่นเลยพี่น้องเอ้ยดูเถอะดู แน่นคักคักเออคนเยอะแยะพี่น้องเอ้ย เออเจริญจนาบเจริญจนาบเขมรครับสาเขมรเจริญจนาบมนุษย์เจริญครับคนเยอะครับคนเยอะ <laughs> โอ้โหเอาจวดโอ้โหกระจายเปรียดโอ้โหหวานไกลมากเลยสี่ห้าเมตรเลยครับระยะทาง โอ้โหหวานสุดยอดเลยโอ้โหดูบนเรือนั่นดิพี่น้องเออดึงขึ้นผมก็ไม่ทันนะครับผมเอาตรงนี้เจ้านี้ก็จัดไปเลยจวด โอ้ บนเรือนั่นนะสุดยอดจริงๆเลยครับรูทีนานไหนนะครับผม โอ้ดูในผาในโอ้โหเต็มเผาไม่ใช่อะไรเต็มเผาครับผม แต่ยังว่าไกลนะโอ้หวานสวยงามตรงนี้ก็สวยงาม โอ้เอาเหฟังเอาใจเหฟังด้วยครับพี่น้องเราต้องเอาใจเหฟังนิดนึงครับพี่น้องนี่ครับ อย่างน้อยไม่ได้ไม่ได้เห็นตัวปลาก็ได้แต่เห็นภาพพี่น้องนี่ชาววงชาวบ้านหาอยู่หากินกันตามชนบทเราอย่างนี้ก็ดีครับผม ไม่จำเป็นจะต้องเอาแต่ปลาให้เห็นครับผมเอาชาวบ้านเรานี่เขาให้เห็นหน้าตากันได้ออกกล้องกันได้สนุกสนานเฮฮาครับนี่เราก็ต้องอาศัยกันอย่างนี้นะครับผม นี่ ก็ นี่ครับแต่คนนี้ดึงมาแล้วครับแกะลงแล้วครับนี่คนนี้ดึงแล้ว นี่ครับ นี่ดึงมาแล้วเรียบร้อยแล้ว ปลาครับทุกคนเลยครับผม นี่เอาไปเรื่อยๆครับก็ชมกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ นี่ผมมาอีกด้านหนึ่งแล้วผมมาอีกด้านหนึ่งก็ บรรยากาศก็จะเปลี่ยนภาพก็อาจจะ ชัด บางจุดก็มันจะครึ้มครับพี่น้องครับพอฤดูนี้ก็เป็นฤดูฝนก็ยังว่าครับพี่น้องครับเนี่ยผมอู้ผมชอบฉากนี้มากเลยเนี่ย ชอบภาพนี้จริงเลยครับนี่ดูครับ เห็นไหมครับชาวบ้านครับ นี่ครับ การหาอยู่หากินของชาวบ้านบ้านเรา ดูกองเชียร์เดี๋ยวผมไถดูกองเชียร์หน่อยครับ <laughs> แม่ใหญ่ นี่คนเฒ่าคนแก่ลูกหลานโอ้ยมากันแบบโอ้พี่น้องนี่ผมไถให้ดูโอ้ดูตามโบเห็นไหมครับ ดูดิโอ้ผมเพิ่ง บ้านนี้มากันเยอะจริงๆพี่น้อง ไม่เคยดูดิฟังนะเทศฟังนี่ต้องยืนสลับกันหว่านนะครับพี่น้อง เนี่ยดูฟังนะครับต้องยืนสลับกันหว่านนะครับจะไปหว่านพร้อมกันไม่ได้ครับเพราะมันแน่นครับ แน่นคักๆมือปิงอึบสาเขมรก็ปิงอึบนี่ครับมือเจริญจนะนี่เจริญจนะก็เยอะแยะเยอะจนะเจริญนี่ทางนี้จัดไปเลยจวดกระจายเปรียด โอ้โหสวยงามครับ อ่าชมไปเรื่อยๆครับโอ้โหรอดูคนนี้ดึงพื้นโอ้โหกระจายเปรียดแน่ๆคนนี้ต้องมีแน่เฮ้ยเยอะแยะอีกแล้วอู้เยอะแยะเลยคนนี้อู้หมานเลยหมานเท โอ้ยเอาคักๆครับผมพี่น้องก็หมานๆครับเดี๋ยวผมไปต่อนะครับมาชมเจ้าถิ่นสักหน่อยดีครับผมนี่ครับ เจ้าถิ่นนี่คือบ้านทับช้าง ตำบลระเวียง โคราชบ้านเอง นั่นน่ะ โอ้โห ตรงนี้สีทหารเสือ <laughs> แหพื้นหนึ่งใช้สี่คนเลยเอาให้คุ้มไปเลยสสองพื้นใช่ไหมนี่ นี่เขาเรียกว่าร่วมด้วยช่วยกันครับเอาเหได้เตรียมอีกแล้วครับผม เจ้าเหได้ครับนี่มานี่ไม่ใช่ธรรมดานี่เจ้าถิ่นนี่บ้านอยู่ตรงนี้เองครับบ้านอยู่ข้างสระนะครับเอาขายมาลงบ่อยแล้วมั้งนี่ผมว่านี่ ดึงเรือแต่ตัวน้อยนี่ <laughs> เอาแค่สนุกสนานครับชาวบ้านเราก็หาอยู่หากินกันไปครับผม เราก็แค่คุยหยอกล้อกันสนุกสนานกับเซียนเหครับพี่น้องครับปกติครับผมสนุกดีครับโอ้โหเอาปลาขึ้นมาขายแล้วเจ้านั่น เออเอาปลาขึ้นมาแล้ว นั่นนะว่ายมาไม่แล้วโอ้โหผมซูมไม่ได้ครับไกลเกินครับ นี่ครับ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว สนุกสนานดีครับพี่น้องครับเอาหว่านเหจับปลากันครับพี่น้องครับ นี่นี่นี่ก็หว่านเหได้ครับพอใช้แต่เหได้เอามีคนมีคนเอ่อปลดปลาให้เรียบร้อย เก็บหญ้าให้เรียบร้อยทางนี้แผนกแผนกหวานโอ้คนละแผนกได้นี่เอาจัดไปเลยเอาเหได้ด้วยเต็มที่เลย โอ้โห กระจายเปรียดอือสวยงามมากเลยครับ ทีมงานบ้านทับช้างนี่ครับผมอยู่ทับช้างนี่ชาวบ้านเรานี่ครับผมหาอยู่หากินครับผม ไหนโอ้โหไปแล้วเต็มเปี้ยเลยเอาผมตามไปพี่น้องตาม นี่ครับผมเฮ้ยเฮ้ยปลาลุดปลาลุดโอ้โหกระชังขาดไปแล้วไปแล้วไม่ใช่ให้เราโหรู้จักดูอยู่รู้จักกันอยู่ครับไปแล้วก็โอ้โห หวานแป๊บเดียวเองครับไม่พอชั่วโมงครับ เนี่ยเรียกว่ามืออาชีพครับผมเทแล้ว ไม่ต่ำกว่าสามสิบโลครับหวานแป๊บเดียวเต็มกะละมังแน่ๆเลยเทไป <coughs> โอ้โหโอ้โหเป็นไง นี่มืออาชีพเกือบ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 เต็มนี่ได้ครึ่งหนึ่งเลย โอ้โหถ้าใส่ตังกินร้อนด้วยก็เต็มเลยครับพี่น้องครับโอ้ นี่ครับ สุดยอดไหมนี่โอ้โหอันนี้ปลานิลไซส์ใหญ่ครับนี่ อ่านี่ครับอันนี้ไซส์งามๆขึ้นมาสดๆเลย นี่ครับปลาสดๆปลานิลนี่สุดยอดครับพี่น้องครับ นี่สุดยอดสวยงามครับปลาสดๆครับผมพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับผมมาอยู่ตรงหน้าโคศกนี่แหละครับผมโคศกเรานี่นะครับผมผม
ยังได้กันอย่างต่อเนื่องยังได้ลุ้น
ผม ชอบคุยเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะครับพี่น้องครับผมก็ยังไงก็โทษทีครับเพราะว่า
ตอนนี้ ปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่
เรา ภาค
ขึ้นมารอ
การหว่านแหเงี้ยก็ต้องเสียงดังสนั่นฟังชัดนะครับผมนี่โอ
เป็นปลาบึกหกกิโลสี่ยังไม่มีใครทำลาย้สถิติได้
สุดยอดพี่น้องเอ้ยแต่ละคนครับ นี่ภาพหว่านแหสวยๆงามๆฝั่งนี้ครับผมเดินมาแต่ละ
ลำดับสองปลายี่สกสี่กิโล
นี่ครับดูเจ้านี้ครับดูเจ้านี้ก็จับปลาใส่ใส่กระชังเลยครับ
นะครับ รอที่สาม
ได้เยอะครับคนไหนได้เยอะเขาก็เริ่มขึ้น
หรือ รอท่านที่นำปลาใหญ่มาทำลายสถิติหกกิโลสี่
ไม่ใช่ขึ้นมาทำอะไรขึ้นเอาปลามาขายครับ เขาขึ้นเอาปลามาขายดูดูเอาดูทางนี้ครับดูเห็นไหม
หากแม้ว่า
อู้ผมชอบจริงเลยบรรยากาศหาอยู่หากินของชาวบ้านนี่ครับ
ท่านได้ตัวใหญ่ที่สุดรับรางวัลจากผู้จัดไปเลยครับห้าร้อยบาท
นี่ครับ เอาหนึ่ง หนึ่ง
ที่สองสามร้อยและที่สามสองร้อยบาท
สอง สามโอ้โห สวยงามนี่ครับผม นี่โอ้โหเอาปลาขึ้นเอาไปไหนอะ บ้านผมนางรองนางรองเอาปลาไปขายเหรอนางรองครับมาจากบ้านผม
ลองยกให้ดูหน่อยครับยกให้ดู โอ้โหไม่ต่ำกว่ายี่สิบโล
โอ้แป๊บเดียวเองเอาปลามาขายแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆเลยครับ
ยี่สิบโลนี่ทั้งถุงนะครับไม่ใช่ตัวเดียว
ไม่พอชั่วโมงครับเอาปลาขึ้นมาขายเอาปลาขึ้นมาขายอู้สุดยอดจริงๆแต่ละคนพี่น้องเอ้ย เอาเตรียมเหเลยนายไปทางไหนไปทางไหนชี้ด้วยชี้ด้วย เจ้าถิ่นหรือเปล่าเจ้าถิ่นหรือเปล่า อยู่ไหนนี่ทับช้างเหรอ
อันนี้เจ้าถิ่นครับเสียนบอลหนองม่วง
โอ้โหอ๋อแถวนี้เองแถวนี้เองเอาสนุกสนานกันไปครับพี่น้อง ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับเขาแค
ไป ทำเล่นี้
แค่เรามาหว่านเหจับปลาแค่สนุกสนาน
ทำเลนี้
เราก็มาทักทายเพื่อนๆพี่น้องอยู่ตามบ่อปลาอะไรทั้งนี้เนี่ยเที่ยวนี่
หมายหมานใครหมานมัน เจ้าถิ่นก็
<laughs> เจ้าการทีมงานโนนสุวรรณครับผมนี่
ไม่เกี่ยว หมานใครหมานมัน
นี่ครับทีมงานโนนสุวรรณครับ
ท่านจับถูกช่องถูกทำเล
นี่เจ้าการครับโนนสุวรรณอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยครับอยู่ติดติดกันหมดเลยเฮ้ยแห่แดงเสือแดงนี่
ถูกที่ถูกเวลา
อู้สุดยอดเลยครับแต่ละคนครับ เอาหวานเจี๊ยบเลยสีแห่นี่โอ้โหสุดยอดทางนี้จวดใจเปรี้ยดฮือ สนุกสนานดีครับผมพี่น้องครับโอ้โห สนุกมากๆเลยพี่น้องเอ้ยหมานสนุกสนาน นี่ครับก็นี่คือบรรยากาศหว่านแหจับปลากันครับพี่น้องชาวบ้านครับเป็นเป็นกิจกรรมของชาวบ้านครับเพราะเมื่อถึงเวลาฤดูจับปลาก็เราก็มาหว่านแหจับปลากันครับผม นี่ครับสนุกสนานดีครับได้ปลาไป จุนเจือครอบครัวต่อครับผมใครได้เยอะมากเกินไปก็เอาไปขายแค่นี้เองครับพี่น้องครับผมก็ลักษณะนี้เอ้าเตรียมแล้วครับโอ้โห ใส่รองเท้าหว่านแหด้วยครับเอาหนึ่งสองสามเตรียมเอามวยปีใบต้องนับภาษาเขมรถึงจะฟังออกครับเอามวยปีใบโอ้โหตั้งที่ตั้งที่เลยเอ้ยเดยตูม เออสุดยอดอยู่แล้วครับ โอ้เกือบถึงเรือรอดูน้องจะดึงขึ้นมาครับผมก็สนุกสนานกันนี่ครับผมพี่น้องนี่แต่พวกพวกกันเองนี่ครับที่ที่แซวกันได้ก็เป็นพวกพวกกันเองครับส่วนมากผมก็เดินแซวอยู่ตลอดรอบบ่อนี่ครับ <laughs> ใครก็แซวนะครับผมมันแค่อยากสนุกสนานดีครับพี่น้องครับโอ้นี่ดู ดูพี่น้องเอ้ยเอาปลามาขายเยอะแยะไปหมดเลย นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายดูบรรยากาศช่วง ขายปลาครับโอ้โหแต่ละคนครับพี่น้องเออ มันมาเนอะแต่ละคนนี่อู้นี่ครับแม่ค้าพ่อค้า นี่ครับปลา ดู นี่ครับ ตลาดปลาวุ่นวายแล้วครับตอนนี้โอ้โหวุ่นเวียเลยครับผมอู้ได้เยอะอยู่ครับปลานิลปลาอะไรดู
ขายดีแท้
นี่ครับนี่ว่างั้น
ๆก็ได้สิตรงนี้
ฮะ ขายดีเลยนี่แม่โอ้โห เออชอบใจชอบใจชอบใจนะแม่ยายชอบใจจังเออชอบใจคักคัก นี่ครับโอ้โหนี่เยอะแยะเลยอู้ปลานิลพี่น้องเอ้ย นี่เอามันมันทุกคนครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศข้างในนิดนึงพี่น้องครับโอ้โหสุดยอดมากนี่ เป็นไง แต่ละคนครับพี่น้องครับ เอามันมันทุกคนครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปต่อทางนู้นไปเรื่อยๆผมจะเดินไปจนรอบบ่อ นี่ยังพอนี่หว่านแหกี่เซนห้าเซนใช่ไหมนี่ นี่ครับผู้หญิงครับผมเคยเจอกันอยู่ทีนึงแล้วครับผมวันนี้มาเจออยู่นี่อีกครับผม ชอบหว่านแหก็คนเราไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายก็หว่านแหได้ตลอดครับหว่านแหได้เหมือนกันขอให้เราเราหว่านแหเป็นครับ ขอแค่เราหว่านแหเป็นคนมันรักรักการหว่านแหครับเออเอออะไรนะตกเมื่อกี้เนี่ย ฟังไม่ชัดเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> เออนี่ครับผมนี่ผู้หญิงครับผมพี่น้องครับนี่ครับการรักการหว่านแหเป็นอย่างนี้ครับเออจานจานยกขึ้นหน่อยเออ ประคนชัย ฮะ เอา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 เวียงโมสลัมขวามือหน่อยขวามือหน่อยสลัมได้เตะเร่ง เออเอาจวดโอ้โห กระจายเปียดสวยงามนี่นี่บ้านตาพระอยู่บุรีรัมย์ครับเลยบ้านผมไปอีกหนึ่ง ประมาณสองกิโลครับผมแต่ก็มาหากินอยู่นี่ครับผมเขามาทำงานอยู่โคราชก็ไม่เจอกันครับ ทักทายบอกกล่าวกันไปเพื่อนเพื่อนฝูงๆพี่น้องครับ นามสกุลใกล้เคียงกันนี่นะ <laughs> นี่ครับสนุกสนานครับผมดูครับดูบรรยากาศข้างในครับ นี่เฮ้ยสวยๆนี่ครับผม นี่หวานเจอตอนนี้ก็ยังไม่มีใครอยากขึ้นแล้วครับผม แต่ถ้าเมื่อปีที่แล้วนะเขาบอกว่าหวานประมาณสามชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย แปดเก้าสิบโลเลยครับผมแต่ปีนี้ปลามันอาจจะน้อยกว่านิดนึงเออด้วยจานดึงขึ้นดูครับลุ้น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 มีไหมมีไหมเนิ่นมีอีกแล้วโอ้โห สุดยอดเลยครับนี่คนนี้ครับนี่ครับโอ้โห เยี่ยมเลย นี่ครับผมสุดยอดมากเลย นี่อย่างงี้ครับพี่น้องครับผมนี่บ้านเดียวกันเลยครับนี่จากจักราชโอ้ห้วยราชห้วยราชไม่ใช่ โอ้พูดถึงบ้านตะไนห้วยราชเลยครับผม นี่ครับนี่มาจากห้วยราชนะครับผมมาไกลแต่ยังว่ามาหาอยู่หากินโคราชก็มาเจอกันอยู่งี้ครับผมเฮ้ยบ้านก็ไม่ได้ไกลจากผมเนี่ยครับ หวานแหสวยๆกระจายเปรี้ยโอ้ดูแหเหลืองนั้นดึงขึ้นว่าไม่ทันแล้วครับผม โอ้นี่ครับผมอู้สวยๆงามๆครับผม ดูบรรยากาศข้างในครับโอ้สวยงามครับนี่ผมถ่ายให้ยาวๆไปเลยครับให้ดูครับแต่ละคนครับ นี่ครับ นี่เขาพวกพวกพี่น้องกันเองครับผมนี่อันนี้ก็ผู้หญิง หวานเหเขาชอบหวานเหครับผมพี่น้องนี่ อย่างนี้แล้วผัวเมียกันครับผม <laughs> นี่ครับพาแฟนพาครอบครัวมาหวานเหครับเออดูเหขาวนั้นเป็นไงอือกระจายเปรียดเหมือนเดิมแต่เหนั้นก็กระจายเปรียดอู้มีแต่กระจายเปรียดสไตล์ผมกระจายเปรียด อู้สวยงามครับผม ดูครับ นี่ แต่ไม่ลงครับวันนี้ครับ สังวานครับไม่ลงครับมานั่งเชียร์ครับอันนี้ก็พัวฉันพัวฉันก็นอนรอพัวอยู่นั่นนะพัวฉันพัวฉันนั่นนะ นี่ครับนี่พี่สังวานครับผมนี่ก็ทีมงานจากซีคิวนะผม อู้สุดยอดครับผมสนุกสนานครับผมหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ นี่ครับเอามาชมครับคนนี้ดูสักทีครับผมพี่น้อง อืมไอช่วงช่วงหวานเหครับเอา เอาก็ดูชมช่วงหวานเหกันแล้วกันครับพี่น้องเอาเตะหรือไม่เตะครับเอามาชมกันเลยครับโอ้โห เกลี้ยงเออทางนี้ก็เกลี้ยงโอ้โหสุดยอดครับมันหมานทุกคนครับพี่น้องครับสนุกสนานครับพี่น้องครับ เอาช่วงหวานเหกันแล้วกันพี่น้อง นี่เราดูแต่ละคนดึงปลาขึ้นนะจะเป็นยังไงครับทรงนะ นี่ครับอันนี้เหฝังครับพี่น้อง นี่ไทยเหฝังให้ชมครับโอ้โหเอาดูเหสีม่วงนี่ โอ้โหนี่หลายตัวเลยพี่น้องเป็นไงล่ะ นี่ครับได้หลายตัวเลยนี่นั่งคนหนึ่งหวานคนหนึ่งแกะนะ นี่ครับพี่น้องเอา นี่ให้เห็นสีหน้าแต่ละคนครับเอาภาพกว้างๆไปเลยครับพี่น้อง ดูครับนี่นี่ดูใครครับหน้าตาแต่ละคนก็ดูเอาเองเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เราก็หาอยู่หากินกันอย่างนี้นะครับอุนี่ครับ หาวิถีชีวิตของชาวบ้านเราครับเอ้ยนี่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 หลายตัวนี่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  โอ้โหถ่ายไม่ค่อยเห็นครับเดินไปหน่อยกลัวลื่นครับ นี่ครับโอ้ ก็ทางก็ลำบากหน่อยครับผมเดินซีซัวไม่ได้เลยลื่น ตกบอเลยครับ นี่ครับ ตั้งท่าดูดูท่าท่า ตั้งท่าดูดิ อะคือเบาๆก็แตกได้สุดยอดนี่ สวยงามครับจริงๆแล้วหวานแหสวยงามศิลปะศิลปะอย่างหนึ่งครับ จริงๆแล้วเป็นศิลปะครับศิลปะการหวานแหของแต่ละคนว่าใครจะหวานแบบไหนอะไรยังไงจับแหยังไง นี่ครับมีอยู่สองประเภทครับจับแหมีแหหมูกระต่ายหูกระต่ายแล้วก็จับม้วนๆเอาเลยครับแบบนั้นครับง่ายๆครับคนไหนรีบก็จับปุ๊บปั๊บปั๊บเลยครับนี่ทางนี้สวยงามเอาทางนู้นมานี่สวยงามนั่นแหละ ภาพหว่านแหเป็นไงครับสวยงามไหมครับ นี่ครับ คนนี้โอ้โหดูทางนี้ดึงจะคนนี้จะเอาปลาขึ้นเรืออะไรครับเนี่ย จะเอาปลาขึ้นเรืออะไรครับดูอ๋อเขามัดเอาไว้ได้เยอะแล้วโหโซนนี้มีแต่เจ็ดแปดสิบถึงร้อยครับ เจ็ดแปดสิบโลครับไม่ใช่ธรรมดานะครับผม เออฮือแต่กระจายสวยงามโอ้โห กระจายเปรี้ยทั้งนั้นเลยลอยจะนำเนื้อไม่เอ้ยบองสไนโอ้ บองหล่อลอจะนับเมนไม่เอาบองบัวเนื้อบองน่ะลอเลยเตมันเนี่ยมันเนี่ยบองลอจะนับเตย ลอลอเมื่อเราแบบ ลอ เออสนอมนะ เออสนอมจะนับเมนให้บองบัวเลยหรือเอาดูไปเรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อยๆพี่น้อง นี่ดูกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับผมผมก็ถ่ายอย่างนี้แหละถ่ายพี่น้องได้ชมได้รับชมกันโอ้ดูข้างในก็ลึกนู่นนู่น ลึกๆนู่นก็ปลาก็แต่ซูมไม่ได้ครับโอ้ดูปลาดึงปลาดูแหดูบนแพนะครับ เลยพี่ปุ้ยแหขาดไปหน่อยครับนี่นี่พี่ปุ้ยแหขาดยืนเทเลอร์เลยน่าจะได้เยอะแล้วอยู่โซนนี้ ไม่ตั้งไปเจ็ดสิบโลแล้วนี่พี่ปุ้ยแหขาดจากนางรองก็สั่งแหได้ครับพี่ปุ้ยแหขาด อันนี้ก็ปุ้ยแหขาดทางนี้ก็นี่ครับ อันนี้ก็เจ้ากรุงโนนสูงครับหนองชัยคนหนึ่งครับ ทางนั้นก็ ยาวปากช่องนี่ ยาวปากช่องดึงขึ้นโอ้โหนะท่าน นี่อ่าแล้วดูยาวปากช่องดึงขึ้นเนี่ยจะมีไหม ไม่ค่อยจะพลาดแล้ววันที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องไปเจอกันอยู่ที่กองไผ่ต่อแล้วครับพี่น้อง ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอยู่กองไผ่นั่นแหละพี่น้องเลย นี่หว่านแหจับปลาอยู่กองไผ่แต่ต่อต่อจากนี้ไปครับ แต่เดี๋ยวไปปราจีนอีกรอบนึงแล้วมั้งครับพี่น้องน่าจะไปปราจีนอีกนี่ครับหาอยู่กินไปทั่วเลยครับเออมีไหมมีโหคนหมานทำไงก็หมานจริงๆดูครับ ทุกฉากเลยผมยืนดูตรงนี้โอ้คนในหมานจริงๆเอ้า ให้มันหมานทุกคนครับนี่ภาพสวยๆงามๆครับมันหมานนะครับ นี่ครับแต่ละคนครับเริ่ม เขาก็เริ่มจะขึ้นแล้วผมก็จะได้ปิดกล้องก่อนครับพี่น้อง ดูนี่ก็ได้เยอะหูซองกระชังเลยเขาแยกครับนี่น่าถ้าเดาไม่ผิดนะครับผมกระชังหนึ่งใส่ปลานิลกระชังหนึ่งใส่ปลากระโฮเห็นไหมครับสองกระชังครับ นี่ครับผมก็จะได้ปิดกล้อง แล้วก็เที่ยวหน้าก็เจอกันใหม่ครับ อาทิตย์หน้า โน่นเลยครับผม ปลาจีนต่ออาทิตย์หน้าไปปลาจีนครับเอาดูแหเรื่องนี้สักหน่อยครับพี่น้องครับ สวยๆงามๆบนเรือนี่ครับผม แตกจ่ายเปรียดไหมเอา นี่ส่งท้ายด้วยการวันเหสวยๆงามๆเอาขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงและขอให้มันหมานปังๆครับโอ้โหช็อตเด็ดโอ้โห ร่วง โอ้โหถลายดีที่ลูกทันครับ โอ้โห ดวงดีมากเลยครับ ใบตาลครับร่วงมาทั้งทั้งอันนั้นเลยครับโอ้โห ดีที่ติดกิ่งครับทำให้ติดกิ่งเรียบร้อยเลยเมื่อกี้เอ้าหมานๆครับผม ปลอดภัยทุกคนครับผมสุขภาพแข็งแรงครับ